สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีด่วนด่วนด่วน ด่วนด่วนไอ้โหลนไอ้โหลน ไอ้โหลนเอาอีกแล้วครับงานเข้าแล้วโหลนนะครับโหลน โหลนทำไมสิครับโหลนออกมาเตือนนะครับพี่อึ้งอ้างของเรานะครับวันนี้ ที่พี่อึ้งอ้างมีคดีฟงคดีฟาร์มนะครับต้องเข้าไปติดในฮ่องกงนะครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่อาชญานิยายเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน ย้ำนะครับเสมอว่านิทานนะครับ เรื่องสมมตินะครับซึ่งไม่มีอยู่จริงในประเทศไทยนี้ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ครับไอ้โหลนครับ <coughs> ไอ้โหลนครับ ออกมาประกาศให้อึ้งหยุดเถอะ การมีคดีฟาร์มมันไม่สนุกเลย การด่าไปกันด่ากันมาแล้วมีคดีฟาร์มต้องเสียเงินเสียเวลาเสียทองเสียนู่นเสียนี่เสียนั่น เสียทุกอย่าง ออกมาด่าอึ้งแล้วครับออกมาด่าอึ้งแล้วอึ้งเห็นไหม เห็นไหมอึ้งเห็นยัง อึ้งเห็นยัง เออ อยู่ดีๆออกมา ว่าอึ้งได้ยังไงออกมานั่นมึงเป็นใครไปสอนอึ้งมึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามหน่อย ฮะ มึงเป็นใครไปสอนอึ้งเขามึงสอนอึ้งเขาไม่ได้มึงสอนตัวมึงเองก่อน ก่อนที่มึงจะสอนคนอื่นมึงสอนตัวมึงเองก่อน นะ ดีไหมครับ ก่อนที่มึงเนี่ย นะ ก่อนที่มึงเนี่ย จะไปสอนที่อึ้งนะมึงสอนตัวเองก่อนไหม กูถามกลับหน่อยดิ ให้รู้คดีฟาร์มของมึงก็เยอะแยะ ถ้ามึงสอนคนอื่นเขาแล้วมึงทำไม่ได้มึงอย่าสอนไอ้ชาติ ฮะ คำพูดดูดีผมออกมาพูดนะครับผมออกมาพูดผมก็อยากจะสอนเรื่องกฎหมายนะครับนะดูอย่างไอ้ด่วนด่วนด่วนนะครับนะออกมาพูดเพื่ออะไรทำอะไรครับเพื่อทำคอนเทนต์หากินกับความทุกข์ของคนอื่น แล้วมึงอ่ะ มึงไม่พูดเหรอ มึงไม่ได้หากินของของคนอื่นเหรอ หาเมื่อก่อนมึงด่าใครไว้อ่ะ คือมึงพูดดูดีหมดนะการกระทำโอ้โหการคำพูดนี่แสนหรูการกระทำแม่งแสนระยำ โอ้โหกูแล้วนะโอ้ยนะ ออกมานั่งพูดว่ามีคดีฟามันไม่ได้สนุกเลยอย่างงู้อย่างเงี้ย มึงไปฟ้องเจ๊หวี่ทำไม มึงไปฟ้องเจ๊หวี่เขาทำไม กูถามกลับมึงสิ มึงบอกว่ามีคดีฟาแล้วมันเหนื่อยมันนู่นนั่นมึงไปฟ้องเจ๊หวี่ทำไม ทีนี้มึงโดนทีมงานเจ๊หวี่เล่นกลับลุมกลับเป็นไงกูถามกลับว่าเป็นยังไง ฮะ กูถามมึงเนี่ยแล้วเป็นยังไง ฮะ เออ ก่อนที่มึงจะมาพูดอะไรมึงดูตัวเองก่อนตัวเองทำได้หรือเปล่า ฮะไอ้โหลนมึงทำได้หรือเปล่า <coughs> แล้ววันนี้มึงออกมาได้อีอึ้งเนี่ยมึงออกมาอึ้งเดี๋ยวมึงโดนอึ้งอีกเดี๋ยวมึงโดนอีอึ้งอีก คนอย่างอีอึ้งสอนไม่ได้ มึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มันมึงจะไปสอนมันทำไม จริงไหมกูพูดถูกไหม ฮะ กูพูดถูกปะ เออมึงไม่ใช่พ่อมึงไม่ใช่แม่มันมึงจะไปสอนมันทำไม กูถามมึงแค่นี้แหละ มึงตอบกูดิ โธ่ ตัวมึงยังทำชั่วอยู่มึงจะเที่ยวไปสอนคนอื่นเขา อ่ากูพูดถูกป่ะอ่ามึงพูดมามึงแย้งมาไอ้โหลมึงแย้งมา มึงบอกว่ากูด่วนทำคอนเทนต์บนความทุกข์ของคนอื่น แล้วมึงอะ มึงทำคอนเทนต์ความทุกข์ของคนอื่นไหมมึงตอบกูดิ มึงตอบกูได้ที่โหลนมึงตอบกูได้ก่อน นะ มึงตอบกูได้ก่อนก่อนที่มึงจะพูดอะไรมึงตอบกูได้ก่อน นะ โธ่ ไอ้หลังแตก นะครับ คำพูดนี่ดูดีนะครับพี่ครับ คำพูดนี่แม่งหูสวยหรูมากครับ แต่การกระทำแม่งหมาครับทุกท่านครับนะนิทานนิทานนิทาน ออกมาเที่ยวว่าคนนู้นว่าคนนี้เขา มึงดูน้ำคำตัวเองก่อน ก่อนที่มึงจะพูดถึงคนอื่นมึงดูน้ำคำตัวเองก่อนว่าไอ้สิ่งที่แม่งที่มึงออกมาพูดออกมาเตือนคนนู้นคนนี้เรื่องมีคดีฟงคดีฟาร์มมึงมีคดีฟาร์มป่ะถ้ามึงมีคดีฟาร์มมึงก็อย่าเสลอ เข้าใจป่ะเออถ้ามึงมีคดีฟาร์มมึงก็อย่าเสลอ เออ อ้าวพูดถูกไหมครับ ถ้าตราบใดมึงยังมีคดีฟาร์มอยู่มึงก็อย่าไปเสลอ เออ ฝากไว้ให้คิดด้วย นะ แหมตัวเองมีคดีฟาร์มอยู่ยังมีหน้ามาเสลอที่จะไปสอนคนนู้นคนนี้เขาไอ้หลังแตก ไม่ดูน้ำคำเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนช้างน้ำวันนี้เดี๋ยวมึงโดนช้างน้ำ เดี๋ยวมึงโดนช้างน้ำวันนี้มึงโดนช้างน้ำ มึงเชื่อกูดิ ช้างน้ำเล่นมึงแน่มึงเชื่อกูเถอะมึงเป็นใครมึงมาสอนมันเนี่ย กูถามว่ามึงเป็นใครมึงมาสอนมันเนี่ย นะ โธ่นะครับโอ้โหมึงนะครับผมนะครับอ่าผมผมผมจะยุติการทำ YouTube นะครับเนาะ นะผมจะไม่ทำแล้วครับนะ YouTube ก็ประกาศทุกโซเชียลเลยนะครับ ทุกช่องทางเลยว่าผมจะยุติการทำโซเชียลแล้วนะครับ มาตัวไหนพูด มาตัวไหนพูดอ๋อ ป๊อต นะไอ้ขาหมูป๊อตมันไม่กล้าไปหรอกชุมพรเดี๋ยวถ้ามันไปนะเดี๋ยวผมจะให้มันกินเดี๋ยวผมจะกินอาหารหมาเลยถ้ามันไปอ่ะเออถ้ามันไปนะผมจะกินอาหารหมาเลย นี่ถ้ามันไปอ่ะถ้ามันกล้าไปผมจะกินอาหารหมาเลย กินอาหารหมายังยังไม่กิน เห็นป่ะมึงทำอะไรได้บ้างกูถามมึงหน่อย มึงกินอาหารหมายังยังไม่กินครับสิ โอ้โห หัวจะปวด นะ <coughs> ก่อนจะพูดอะไรกินอาหารมากก่อนนะกินอาหารมากก่อน นะก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะ ก่อนจะพูดอะไรกินอาหารมากก่อน นะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ ไอ้โรถออกมาพูดเนี่ยนะผมดูแลน้ำลาย นะ ผมดูแลน้ำลาย นะครับ น้ำคำครับ ทำงานประจำครับไม่มีอะไรแล้วครับทำงานประจำนะครับ ไม่มีใครไปจ้างเจ้งอะไรสิครับใครจะไปจ้าง คนประเภทนี้ใครจ้างครับหมาจ้างตัวไม่มีเลย เอาถามถูกไหม มันทำอะไรมันผมไม่อยากพูดหรอกไอ้นี่มันแม่งกระเลกระลาดนะครับแม่งอายุแม่งป่านี้แล้วแม่ง ควรทำตัวให้เด็กมันนับถือทำตัวแม่งปัญญาอ่อนคน สมองหมาปัญญาฟายนิทานนะนิทานนะไอ้พวกสมองหมาปัญญาฟายนี่ผมไม่ค่อยอยากจะไป ไปอะไรมากหรอกนะครับนะ ห้าหกสี่หกสี่สองโอ้โหงานนี้แม่งสามสิบล้านเต็มๆแล้วทีครับผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับนะพวกที่มัน เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนอ่ะนะผมไม่อยากให้ราคาหรอกครับไอ้พวกประเภทที่ พูดแล้วทำไม่ได้เอามาด่าคนอื่นฮะเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนช้างน้ำช้างน้ำเล่นมึงแน่ เดี๋ยวช้างน้ำต้องเล่นมึงแน่ มึงเชื่อกูดิมึงออกพูดอย่างเงี้ยมึงมาเตือนช้างน้ำไม่ได้หรอก โอ้มึงเป็นใครมึงไปเตือนมัน นะครับมึงคิดว่ามึงเป็นมึงมึงเป็นพระสั่งทำจังเหรอฮะไอ้สัตว์ มึงตอบกูสิ ฮะ มึงคิดว่ามึงเป็นใคร ฮะมึงคิดว่ามึงเป็นไซอิ๋วเหรอไซอิ๋วเหรอไซอิ๋วเหรอ ฮะหรือมึงคิดว่ามึงเป็นตือไม้ไก่ ฮะตือไม้ไก่ โอ้ ไอ้สัตว์